มาผิดงานมาเนี่ย
ไปครับวันนี้เราจะมาเราจะหนีเที่ยวกันนะครับ เราจะไม่เข้าวัด
ไป มึงบอกขึ้นคลิปดิ
เราจะไม่เราจะไม่ไปวัดนะครับ
อืม
วันนี้พี่นาทีพาพาผมไปไหนไม่รู้เนี่ยโอ้โห
เฮ้ยงานกาชาติป่ะ เฮ้ยงานบวช
แสงสีเสียง
ไอ้เชี่ยเขามีเราไม่มีการ์ดเขานะ ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยงานอะไรดูก่อนนี้
งานอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยงานอะไรงานบวช
เฮ้ย
งานแต่งไงใช่ไหม
นี่ไม่ใช่
อุ๊ยงานใหญ่เลยวะ
ดูนะดูหน้าจองานแต่ง
อุ้ย
มา
เรามาผิดงานเปล่า
เรามาผิดงานมาเนี่ยพี่
เฮ้ยงานแต่งอะไรวะ
เฮ้ยพี่เราไปดิ
เฮ้ย
เรามีบัตรเชิญอะเฮ้ยเราเรามีบัตรสอ
ผมมากับกำนันนกครับ
อู้
ฮะเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น
อุ้ยงานอะไรวะ
เฮ้ยพี่พี่จอดถามเขาหน่อยครับมีงานอะไร
งานแต่งนู้นได้ไหมเนี่ยหน้าจอนะ
ถามเขาหน่อยถามเขาหน่อย
เอองานแต่ง
ไม่ต้องถามหรอก
เราเราเรา
ถาม
เราจะว่าจะตอบสักหน่อยโอ้ผมมาผิดงาน
อุ้ยแม่ครูก็มี
โอ้โห
ไอ้สัตว์นกฮูก ไอ้สัตว์ตีฮิตไอ้สัตว์นกฮูกก็นู่น
ไหนเนี่ย
ไอ้นกฮูก
อ่านู่นไงนู่นไง
ไหน
นกฮูกที่พี่ว่า
โอ้ยงานจะนี่งานเป็นนักการเมืองแน่เลย
โอ้โห ใช่เลยต้องเป็นคนใหญ่คนโต
จอย
โอ้เรามาผิดงานแล้วพี่ เรามางานกฐินไม่ใช่งานงานแต่ง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ
อันนี้ก็เดินก็ไม่ได้มองเลยรถก็ไปกันมา
โอ้โห
เรามาผิดงาน
โอ้ยไม่ใช่ชาวบ้านก็มาได้นะ
เฮ้ยพี่งานป่ะ เฮ้ยงานงานไอ้เหี้ยเรามาเฮ้ยคนละวัดกันนะเนี่ย
เฮ้ยคนละงานนะเนี่ย
ไม่ใช่วัดโอ้ยเฮ้ยมีโต๊ะเราด้วยพี่มีโต๊ะเราด้วย
คนละงานนะพี่
เฮ้ย
เนี่ยคุณนาทีนั่นน่ะป้ายเห็นอยู่
ใช่เปล่า
เอ้ยให้เห็นอยู่
เฮ้ยเพลงลิขสิทธิ์นะ
อู้
เฮ้ยไม่มีครับดนตรีเฉย
พี่แล้วว่าเราจะมาผิดงานนั่นแหละโต๊ะจีนเป็นพันแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมีชื่อคุณนาทีอยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ย
โอ้
คุณนาทีอ่ะหกพันค่าโต๊ะเอาไป ไปเราไปก่อนเลย
เฮ้ยพี่ ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้โหเฮ้ยไอ้เหี้ยรู้ว่างานวัด
เฮ้ยมาผิดงาน
เอาเราโอ้โหเราเลี้ยวมาผิดซอยแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่
อันนี้ไม่ใช่งานกฐินเนี่ย
อาจจะออกไงเนี่ยเรา
เอาถอย ถอยออกไม่ได้อีกนั่นไงนกฮูกเออไม่ใช่นกฮูกนี่ปลา
ออกไงอ่ะ
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาพี่อืมตรงไปแล้วเลี้ยว
ปลา
ไม่ได้ติดมอไซค์เอานะ
ขวา เอา
เอามืดดูเจ้าสาวดิ
หืมพี่เรามาผิดงาน
อืม
ผิดงานผิดงาน
โอ้ยมันนึกว่าแต่งานกฐิน
โอ้
โอ้ขอโทษครับ ขอโทษผมมาผิดงาน
งานใหญ่เลย สุดยอด
พี่ขับรถรถอะไรของพี่เนี่ย โอ้โหพาผมมาผิดงานเลย
เฮ้ยมีมีโต๊ะจีนอยู่ เขาเขียนชื่อพี่นาทีอยู่
เขากินได้วะ
ได้ครับพี่หกพัน
เบื่อข้าววัดแล้วข้าววันละหกข้าววัดที่หกก็ได้วัดที่หกหกข้าววัด กินโต๊ะจีนได้วันนี้บอกพวกนี้ มามั่วอยู่นี้เลย
โอ้
FC มามามั่วอยู่ข้าวนี้แหละ FC
เฮ้ยเราเข้าไปนั่งกินเขาไม่มาเช็คหรอกผมว่า
ผมว่า
เฮ้ยนี่
เราบาดเสือกป่ะ
เวลา แล้วเวลาเก็บเวลาเก็บซองอ่ะ
เฮ้ยนะ เฮ้ย
อ๋อผมมา
เราเราก็ต้องลุกก่อนดิ
เอา
ไม่ได้
เอ้าไม่ใช่งานกฐินเหรอครับ
ผมมาผิดวัดครับ
มาผิดงาน
ผมมาผิดงานครับ โอ้ยดับละโอ้ยเธอ เธอ
โอ้
เออไปเถอะเออจ้า
ย พี่
โอ้
นี่
อืมแกงห้าร้อย
ฝากถึงพี่ยูนะครับผม
แกงห้าร้อยแม่งเข้าผิดงานเนี่ยเอ้ยเอาเอาดิเอาไหม
หายแล้ว
เฮ้ยหรือว่าเราไปนั่งไปมั่วๆก่อนไหม
เฮ้ยมั่วก่อนแล้ว พอพนักงานเดินมาเราก็เปลี่ยนก่อน
เออเราเก็บซองแล้วก็ลุกเข้าน้ำเข้าน้ำเข้าน้ำ
ไม่ไม่ก็ เฮ้ย
ผมว่า ผมว่าเขาจะหา เขาว่าเขาจะเก็บบัตรละก่อนนะ ผมว่า
เฮ้ยก็บอกเว้ย
เก็บซองก่อนอ่ะ
เดี๋ยว
ผมบ่าวมืดหลานลุงพลแค่นั้นแหละจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามรอพอก่อนดิพี่ถามก่อน
เออถามต้องถามนี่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 เอาเขาจะตอบว่ายังไง
เขาจะว่าอะไรอ่ามาผิดงาน
พี่ครับ อันนี้ อันนี้งานอะไรครับเนี่ย
อ๋อไอ้ขึ้นบ้านใหม่ของเจ๊ใหม่ครับ
อ๋อขึ้นบ้าน
โอ
อ๋อ
ใหม่
้
ผมนึกว่างานกฐิน
มาผิด
ไม่ใช่
พี่วัดนี่ทางไหน
งาน
วัดอะไรวะ
วัดไอ้สาสายแห้ง
สวัดสายแห้ง
อ๋อจะแห้งตรงเลี้ยวนี่ครับ
อ๋อครับ
อ๋อเลี้ยวตรงไฟแดงครับเปล่า
แล้วแล้วตรงไฟแดงมันจะมี
เลี้ยวซ้าย
แยกแยกซ้ายไปครับ
โอ
ครับผม
้
ซุ้มไปเข้าไป
อันนี้งานสมุนบ้านนะครับ
ครับ
ผมก็นึกว่างานกฐิน มาผิดที่งาน โอ้ยทางนี้ไม่
โอ้ เอ้ย อย่างนี้
อย่างนี้
ผมว่าเราเราแวะงานนี้ดีกว่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเราแวะดีกว่ามั้งนี่
เออ
อุ้ยอหย่างวะนี่ โอ้ไปใส่นอแมกบอด
โอ้ยหนู โอ้ย
พี่พี่ขวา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 นี่ทางเข้า ขวานู่น
เอ้ย
พี่ที
ขวาทางออก
กามค้างเลยนะเนี่ย
ออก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 ไหนครับ
ขวา
ออกไหนครับ ทางออก
อ๋อ
อ๋อ ครับ ครับผมมางานกฐินมาผิดงานพี่ขอบคุณมากครับ
จะออกไง
ผมจะออกจะออกครับ
อ๋อจะออกออกทางนี้ออกทางนี้
ครับครับ
เออ
อ๋อเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมวนครับ ครับครับผมจะมางานกฐิน มางานผิด
โอ้โหงานขึ้นบ้านใหม่
ใช่
ปาดพี่ทีปีหน้าต้องจัดอย่างนี้นะ ถ้าซื้อบ้านใหม่อีกหลังนึงนะ
โอ้โห ครับมางานผมจะไปกฐินครับขอบคุณมากครับ
โอ้ย
โอ้โหอะไร
โอ
เจอแกง
้
เนี่ย
ห้าร้อยไปบนหัวแล้วพี่
โอ้ย
เจ้าที่เจ้าเจ้าที่ถึงกับงงเลยมึงมางานอะไรมึงเนี่ย
โดน โดน
ผมนึกว่างานกฐินครับ เห็นไฟเยอะๆผมก็เข้าดิครับ
โอ้โห
โอ้งานจะพ้นไป
นี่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 ยูเทิร์น
ย้อนย้อนทางนู้นหน้าหน่อย
โอ้เอาพี่
เฮ้ย
มันเลี้ยวได้เลยนั่นน่ะ
มาพี่ดูไฟอลังการเราก็นึกว่าโอ้โห
โอ้
คือนึกว่า
ไอเรานึกว่างานกฐินเขาจัดใหญ่โต
บ้านป้าไทยบ้านมาเป็นอย่างนี้นะฮะสุดยอดมากอันนั้นนกฮูกพี่ไงนกฮูกนกฮูก
โอ้ นกฮูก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 
ปลานะพี่
อ๋อ นี่ไงบ้านเขานี่ไง
อ๋อ
นี่ไงโอ้โหเปิดที่ดูดิ
นี่ไงโอ้โห ดูบ้านเขาดิ
มืดดูดิมืดนี่
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่บ้านพี่เนี่ยคฤหาสน์แล้วมั้งเนี่ย
บ้านเจ๊ฝน
โอ้โห
มาแล้วกูมาแม่งไปก่อนที่บ้านผิดงานไปเลยพี่โกโอ้พาปวดแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ไปไปพี่รอ
เกือบได้นั่งโต๊ะจีนแล้วเมื่อกี้
เกือบเกือบนั่งโต๊ะจีนแม่งมาพี่งานเห็นไฟเยอะเราก็นึกว่างานวัด
เกือบแล้ว
ไปนอนเข้าโรงแรมมานอนงงยายออกมา
ผิดผิด
โอ้ไอผมผมจำไม่ได้ปกติไอ้มืดเป็นขับ
ผิดซอย นะ
เออนี่ผมมาขับผมไอ้มืดเป็นนั่งงงไอ้มืดโอ้โห
นั่นแหละผมบอกแล้ว
ก็ว่ามันแปลกๆอยู่นะ
ผมบอกแล้วพี่มาเถียงผมอ่ะ
เดี๋ยว
ผมบอกให้ไปถึงไฟแดงเลี้ยวซ้ายนี่พี่เลี้ยวขวามา
นั่นน่ะดิเบาๆทิศโอ้ยเออ
เอ๊ะ ไอ้
แล้วขู่ไอ้ฟรีครับ งานทำบุญบ้านนี่
โอ้โหขึ้น
โอ้ถ้าลูกบวชลูก
ใหญ่โตมโหฬาร
บ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่
ฟรีครับบ้านราคาเกือบร้อยล้านนะโอ้โหครับประมาณห้าสิบล้านนะ
นะ
เนี่ยดูไฟดิอ่ะดูไฟดิอ่ะดูไฟอ่ะ
อ้าวดู
ใครมั่งคิดว่าเป็นงานอะไรอ่ะอ่ะดูเอาอ่ะ
ดูครับดู
อือหือ
เอาดิอ่ะเนี่ย
ใหญ่กว่างานกาชาติในจังหวัดอีกอะ
โอ้ดูดูบ้านนี่โอ้ย
โอ้โห
ดูดูบ้านเนี่ยครับดูบ้านเนี่ยโอ้โห
บ้านแล้ว คฤหาสน์จริงๆโอ้โอ้ยเฮ้ย
แล้วแล้วดูงานครับ แล้วดูงานครับดูงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูงานดูงาน
เฮ้ยเมื่อกี้เราลืมถามเนาะใครจะมาก็ได้หรือเปล่า ไม่
โอ้
คนมาเยอะมากอ่ะ
โอ้โห FC ครับไปทางไหนต่อทีนี้ไปเดี๋ยวเราไป
งานดูดูไฟ
ตรงไปตรงไป
ดูที่นู้นดูทางเข้าเรา
ดูไฟดูไฟดูไฟ
ตายแล้วสิครับ ไอ้มืดโถ่เอ้ย
โอ้
แล้วมึงก็ไม่มาขับหรอก กูก็มั่วไปเลยทีนี้เล่นไฟเยอะๆเดี๋ยวสายข้างหน้าบอกว่าวะเขาบอกเมื่อกี้นะ
ตรงอันตรายพี่ตรงตรง
เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปหน่อยนึงครับ
ตรง
ตรงไม่ได้สายฟ้า
ตรงอันตราย
อืม
อืม
สายตรงรถออกเนี่ยพี่
นี่ป่ะ
นี่นี่นี่
ครับ
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โหทีมงาน
สายนี้ใช่ไหม
โอ้
ครับผม
ใช่ครับสายตรงนี้แหละ
อ่าพี่ออกมาพี่ออกมาผมไม่ได้เข้าไป
ไปไป
พี่ออกมา
โอ้โหรถรถมอเตอร์ไซค์เบรกของทีมเลย
หืม
ข้างหลัง
เหรอเฮ้ยไอ้นี่มันออกช้า
นู่นไปแล้วนู่นอุ้ยสาวด้วย
เดอะแก๊ง
ทางนี้เปล่าวะ
ทางนี้ครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันทีเป็นไงอะไปป่ามืด
โอ้
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้โอ้โหแล้วมึงไม่ยอมมาขับบอกกูว่าพาไปบ้านงานใครก็ไม่รู้
แต่แต่ไฟคล้ายๆกันนะไฟ
โอ้โหกูละมืด
โอ้
งงงงใหญ่เลยนี่นี่เขาไม่มาได้ออกมารอพอเวิร์ดเอาพี่มางานกฐินเลย
ไปครับเจอกันที่งานครับไป
ไปเดี๋ยวไปเจอที่งานป่ะ
ครับ
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
นี่แหละ
เฮ้ย
ไอ้ตัว
นี่แหละโอ้ย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เฮ้ย
นี่แหละ
เห็นไหมไฟเหมือนกัน
ใช่เปล่า
ไปเหมือนกันเนี่ยโอ้โห
ไฟเหมือนกันเห็นไหม
เฮ้ย ใช่เปล่า
โอ้
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ยถึงแล้ว
ใช่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ใช่ใช่นะ
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ผมจำได้อยู่
โอ้
เห็นไหมไฟเหมือนกันเลย
เฮ้ ย
ถึง
เอ้
โอ้
แล้ว
ย
มาถึงจนได้
ก็ว่าอยู่เมื่อกี้มันไม่มีปลาโป่งของเรา
เออ
โอ
มันไม่
้
เออ
มีปลาโป่งเอาลุง
ดูครับ ผมหลานลุงพลครับ
นี่
เออ มาถึงไง
จอดด้านในได้ไหมครับ คณะลุงพลครับ
กล้าครับ
ครับ
อีในที่สุดเราก็มาดูกันแล้วพี่
เอ๊
มาถูกงานแล้วนะครับผม
ปิดกระจกเลยพี่
ในที่สุดแล้วนะฮะ
เออ
ในที่สุดแล้ว
เอ อ
อยู่จเลยพี่เพลงเพลง
ปลาโป่งเราอยู่ตรงนั้นนะฮะเราจำได้
โอ้นี่ครับ เรามางาน
นี่
นี่แหละ
มา
นี้ที่ไม่ติด
โอ้โห
แล้วมาแล้ว
งาน
เมื่อตอนเรามา
โอ
ถูกงานโอ
้
โอ
เรามาตอนกลางวันไงเราจำถนนจำทางไม่ได้ไง
้ โอ้นี่ไงปลาโป่งยิงปืนเรา
น้ำตาจะไหลเลยที่กูเอ้ย
โอ้โห นึกว่าจะได้กินโต๊ะจีนซะแล้ว
โอ
โอ้
้
โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะเรามาถูกที่แล้วนะฮะเมื่อกี้วีนาที
มาถูกที่แล้วครับมาถูกที่แล้ว
พาไปมั่วงานอื่นนะฮะโอ้เกือบไปเกือบไป
อันนั้น อันนั้นมันเป็น มันเป็นคอนเสิร์ตของเรามันต้องรำวง
นี่โอเคครับผมเจอกัน
โอ้
วาย
ใหม่โอ้เฮ้ยเฮ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมผมสวัสดีครับ
โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเฮ
เมื่อเมื่อกี้
้
เมื่อกี้ไปผิดงานมา
มาไปผิดงานนะเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหม
อ้าว
โต๊ะจีน
เอาจีบไปงานมา
ครับ
ลุงอ่ะ
ผมได้กินฟรี.